บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้มีการประชุมครม.นะคะน่าจะนำในส่วนของโครงการประกันรายได้จ่ายเงินชดเชยงวดที่หนึ่งข้าวเนี่ยแหละค่ะและก็เป็นงวดแรกจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะมีหลายคนสอบถามเข้ามานะคะว่าแล้วเงินโครงการประกันรายได้จำเป็นหรือไม่ต้องเข้าครม.เพื่อขออนุมัติการจ่ายเงินทุกครั้งวันนี้ไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารค่ะพี่น้องชาวนาทราบก่อนเข้าครม.รู้ก่อนการรับเงินและที่สำคัญธกสโอนตรงเข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกรค่ะลุ้นไปพร้อมๆกันว่าค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทจะนำเข้าครม.ด้วยหรือไม่หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าววันนี้บอกเล่าข่าวดีมีข้อมูลข่าวสารเรื่องราวการติดตามการประชุมครม.ในวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในโครงการประกันรายได้งวดที่หนึ่งเข้าครม.นะคะซึ่งมีหลายท่านสอบถามแล้วก็สงสัยว่าในส่วนของการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วจะต้องเข้าครม.ในทุกงวดหรือไม่เพื่อขออนุมัติในการจ่ายเงินในส่วนของการเข้าครม.งวดที่หนึ่งครั้งนี้นะคะสืบเนื่องมาจากมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีการอนุมัติงบแล้วก็มีมติครม.เห็นชอบในการจ่ายเงินชดเชยให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในโครงการประกันรายได้นะคะแต่ครม.ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปหารือกันก่อนแล้วนำเสนอเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณและธกส.ได้มีการหารือไปแล้วซึ่งหน่วยงานหลักโดยกรมการค้าภายในได้จัดให้มีการหารือแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีมติเห็นชอบการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่หนึ่งออกมาแล้วนะคะแต่ยังจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวเพราะว่าต้องนำข้อหารือในงวดที่หนึ่งเข้าที่ประชุมครม.ก่อนถึงจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้ค่ะส่วนธกส.นะคะพร้อมจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวทันทีหลังจากที่ครม.มีมติเห็นชอบนะคะหลังจากนั้นสามวันทำการโดยการนำส่งรายชื่อทะเบียนเกษตรกรจากกรมส่งเสริมการเกษตรและในส่วนของการทำแผนการจ่ายเงินในแต่ละรอบของพี่น้องเกษตรกรค่ะซึ่งในส่วนของงวดต่อๆไปนะคะไม่ต้องเข้าครม.เพราะว่าคณะอนุกรรมการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาแล้วและมีการประกาศออกมาเคาะผ่านสื่อต่างๆแล้วนะคะธกส.สามารถจ่ายเงินได้เลยในสามวันทำการค่ะแต่สิ่งที่พี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวต้องทราบนะคะแล้วก็ต้องรู้ด้วยเงินชาวนานะคะในส่วนของงบประมาณทั้งหมดตอนนี้ที่ใช้จ่ายจริงๆในโครงการนะคะอยู่ที่ แปดจุดเก้า หมื่นล้านบาทแต่ครม.อนุมัติออกมาแค่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาทแต่จริงๆแล้วนะคะอาจจะมีการสะดุดเพราะว่าถ้าหากมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาในแต่ละงวดหากมีการประกาศแล้วก็จ่ายเงินไปเรื่อยๆจากธกส.
แล้วเงินไม่พอธกสก็ไม่สามารถจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้เพราะฉะนั้นก็ต้องสะดุดนะคะอาจจะไปสะดุดในงวดที่ห้างวดที่หกหรือว่างวดไหนตรงนี้ไม่มีใครทราบเพราะว่าแล้วแต่ราคากินกลางอ้างอิงในการจ่ายเงินที่จะออกมาเพราะฉะนั้นถ้าหากงบสะดุดสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะคะโดยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยแหละจะต้องนำเข้าครม.ใหม่เพื่อของงบจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวใหม่เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องงบประมาณมีความจำเป็นในการจ่ายเงินในแต่ละรอบของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวเพราะก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังก็ออกมาแจ้งข่าวว่าเงินชาวนาอาจจะมีการแบ่งจ่ายในแต่ละรอบเพราะฉะนั้นถ้าหากเงินหมดในแต่ละรอบที่ครม.อนุมัติออกมาก็ต้องของบใหม่เพื่อมาจ่ายเงินในรอบๆต่อไปค่ะต้องบอกว่าเงินพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวอาจจะยาวนะคะเหมือนกับปีที่ผ่านมาก็จะสะดุดแบบนี้ละค่ะสะดุดของงบมาจ่ายไปของบมาจ่ายไปของงบมาจ่ายไปเพราะว่างบเขาไม่ได้อนุมัติมารวดเดียว แปดหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาทเขาอนุมัติมาเป็นรอบๆนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะวันนี้มีการประชุมครม.และนำในส่วนของงวดที่หนึ่งเข้าครม.แน่นอนส่วนจะมีการนำเข้าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไหมก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารค่ะวันนี้ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรงวดที่หนึ่งนะคะเกษตรกรที่ลงทะเบียนแจ้งเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าหากมีการเคาะราคาออกมาชัดเจนแล้วสามารถทำการธกส.เตรียมจ่ายเงินให้ค่ะนี่คือความชัดเจนในการประชุมครม.พี่น้องชาวนาต้องรู้ก่อนรับเงินเลยนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกมากล่าวหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดีจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ